อันนี้คือสวนหย่อมอีกที่หนึ่งนะคะ สวนหย่อมอีกที่ที่หนึ่ง สวยไหมอุ้ยดูต้นกระบองเพชรเนาะ อู้ดูต้นกระบองเพชรต้นนี้ ทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้งใหญ่ทั้งยาวค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเข้าใจผิดนะไม่ใช่ต้นกล้วยเด้อใบคือต้นกล้วยแต่บ่แม่นเด้อจ้า ตอนนี้เราก็ไปเที่ยวกันมา กำลังจะกลับถึงที่พักนะคะ แต่ก็ต้องเดินอีกหน่อย มาเที่ยวจริงๆนะคะ เหนื่อยกันทั้งวันเลย วันนี้ไปช้อปปิ้งได้ เสื้อผ้ามากี่ชุดเนาะหนึ่งชุด ซื้อแล้วใส่เลย อยู่ชุดหนึ่งนะคะ <laughs> กล้องกลับไม่ได้นะคะ ถ้ากล้องกลับได้จะถ่ายให้ดูอยู่ หนึ่งชุดสองชุด สามชุด สี่ชุดห้าชุด ประมาณ5ชุด ได้เสื้อผ้าวันนี้ สงสัยต้องซื้อกระเป๋า ใหม่อีกหนึ่งใบค่ะ เพราะว่า <laughs> กระเป๋าที่เอามาก็ยัดมาแล้ว ต้องซื้อกระเป๋าเล็กอีกใบหนึ่งหรือไม่ก็ต้องซื้อ อกเซ็กมานะคะ ต้องซื้ออก เซ็ก โอ้ย ทำคลิปนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อยนะคะ เหนื่อยถือกล้อง ปวดแขน ปวดแขนมากเลย อันนี้คือ กรุ๊ปที่เราอยู่นะคะ มาถึงที่แล้ว แต่ก็ต้องเดิน ไปที่ถึงที่พักตัวเอง อากาศดีค่ะ อากาศดี คนเต็มชายหาดเลยนะคะ คนเต็มชายหาดเลย ชายหาดเหมือนเมืองไทยไหม คือกันบ่จ้า เหมือนกันไหม เมื่อยอันนี้ก็มองเขาไว้จะเล่นอิหยังก็ วอลเลย์เล่น เดี๋ยวจะขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อ